ทุกวันวิวาทเมลีนะฮะ ถ่ายทอดสดจาก ไม่ถ่ายแล้วไอ้สัตว์ เสีย ไปจ่ายให้คนนู้นนะ รอ รอ ดู ดู เป็นยังไง เป็นยังไง ไอ้สัตว์ติดต้นไม้เป็นไง ตกนะครับโอเคตอนนี้ก็ ชักจะเริ่มเหนื่อยแล้วอัดสักหน่อย ครับ ลุก รอ รอนะรอนะ เป็นยังไงเขาเรียกว่าจ่ายแบบโรนัลดินโญ่น้องๆ เอ๊ะนี่นี่พงนี่พง นี่สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอด โอ้โหน้องต่างครับท่านผู้ชม มาครับนะครับนี่ครับเป็นนักอ่านักอ่าฉายาอะไรครับเนี่ยฉายาอะไรครับ เอาใครดีครับ เทพบุตรมหาภัยฮะเทพบุตรมหาภัย นี่นี่ เจ๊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  เพียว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 ลองแย่งไก่ก้าวต้องผมมาชัวร์นะ ดูนะ ของคริสเตียโนโรนัลโดผสมโรนัลโญ่ เปี้ยง ลาดฟอร์ดยิงอย่างนี้นะครับไหนไหนขอดูโรนัลโดตัวจริงยิงหน่อย
โอ้ย
อยากจะโยนทิ้งตัวลงนอนเพื่อลืมมันไป
มาเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูพี่ ยิงไปไหนอะน้อง ยิงไปไหนนะ ดูนะ บอลแม่งกลางสัตว์เลยก้าว ยิง ยิงไปไหนอะน้อง ดีเค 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 ไม่มีแรง กูเก่งไง ฝนจะตกแล้วเนี่ยทุกคน เจอ เฮ้ยทำไมยิงอย่างเงี้ย ดู ดู มันเก่งดอกบอล โอ้โหตะบัดไปหน่อย ยิง โอ้เก้า โชว์เลยครับน้องแน่ ดัตโนดาวุโต เฮ้ย เฮ้ยของจริงว่ะ ออกแล้วป่ะน้อง แดดเริ่มออกแล้ว แดดเริ่มออกแล้ว โจ โจ หนึ่งเยไป หยุดบอลนะฮะ ครับผม อือหือชนเสาทีนึงด้วย เพียวเพียวขอบอลหน่อยเพียว โชว์โชว์ โชว์หนึ่งเยก่อนจบฮะก่อนจบ โอ้ใส่ก้อยโชว์ ก้อยไปไหนไม่รู้ ฮะ ดูนี่ แพทริกวิเอล่า
เตะเตะลูกนานๆกูดูเขา
ไหน โรมโชว์ยิงโอ้โห
ไอ้เหี้ยยิ่งกว่าดาวพลูโต
ยิงกับดาวพุโต ไม่เจอเลยเหรอ เก้า เก้ามีคำถามคือ ทำไมไม่เล่นบอลวะ
ก็ฝนมันตก
ทำไมอ่ะ
ก็ฝนมันตกมึงฟังไม่รู้เรื่องไงวะ
ก็ฝนตกแล้วไงก็แม่นักกีฬาไม่ใช่หรอ
ก็กูจะโอ้ย
นี่กูตากไว้เดียวกูจะเป็นไข้อะไรเหี้ย
เออจะไปไข้แล้วไอ้สัส
ใช่หรอ
ไม่ได้ไปจะถ่ายอะไรเนี่ย
เก้า มีคำถามอ่ะ
ตัวไอ้สัส
ไม่ก็เราจะจบแล้วไง
จบอะไรมึงจะถ่ายเป็นไดอารี่ม สี่มึงก็ต้องเจอกูอีกรอบ
ไม่ไม่คือ
มึงเจอกูเนี่ยเสมอมสี่อ่ะ
มอสอะ ไม่คือเราถ่ายไงเป็นความทรงจำว่า เราเคยเล่นบอลกลางฝน เห็นไหมดีเค ดีเค ดีเค
ไม่ต้องมาถ่ายกูเลย
ขอดูหน้าชัดๆหน่อยขอดูหน้าชัดๆหน่อย
ไม่ต้องมาถ่ายกูเลย
สุดหรอ นี่เพิ่งเล่นบอลเสร็จ จริงเออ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 
มันเริ่มละลายทุกทีที่เธอเธอใจมันไม่เหมือนเดิมทุกทีที่เห็นลาฟังเสียงเธอเป็นเสียงที่ดูอ่อนโยนเป็นเสียงที่ดูอ่อนหวานเป็นเสียงที่ฟังแล้วฉันสุขใจ